เรามาหุงข้าวสามสีนะคะเพื่อนๆ เราจะผสมข้าวสามสีใส่คีนัวนะเพื่อนๆนะสำหรับคนที่กินคีนัวใหม่ๆนะคะ อาจจะกินไม่ได้เนาะเราจะผสมข้าวสามสีกับคีนัวนะคะ เราจะไปหุงนะ นี่คือคีนัวนะเพื่อนๆนะเนี่ยคีนัวนะ นี่คือคีนัวนะ แล้วก็เอาลงผสมกับข้าวเราก็จะไป ล้างสักสองน้ำนะเพื่อนๆนะเราก็มาหุงตามปกตินะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็หุงตามปกติเลยนะคะเพื่อนๆเราจะมาดูกันว่า หุงเสร็จแล้วเป็นยังไงนะจ๊ะ ข้าวกล้องสามสีผสมคู่กับคีนัวนะคะเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเห็นไหม ที่เห็นไหมเห็นเม็ดเม็ดเม็ดนั่นไหม เม็ดเม็ดนั้นก็คือคีนัวนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เห็นไหมแล้วก็กินกับข้าวนะตัก นี่นะเพื่อนๆข้าวสามกล้องสามสีเราผสมกับคีนัวนะจ๊ะเพื่อนๆอีกเม็ดเม็ดดำๆนี่คือคีนัวนะ มา นี่นะจ๊ะเพื่อนๆข้าวเห็นไหม เห็นไหม อร่อยอยู่นะ สำหรับคน ที่ไม่เคยกินคีนัวนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะ